แล้วผมก็ทราบว่าถ้ำนี้พิเศษยังไง ความพิเศษ อยู่ที่ว่าเนี่ยทุกวันเนี่ยมีคนเข้ามานั่งสมาธิ
ครับ
เขาบอกว่าทิพยสัมผัสเขาเรียกว่าบุญญาฤทธิ์ที่พญานาคต้องการ ไม่ได้ต้องการบุญเพื่อส่งอะไรไปให้ท่านเลยแต่ต้องการให้เราอะปฏิบัติให้เข้าถึง
ใช่ ปฏิบัติให้ถึงใช่ครับ
จิตภายใน อันนั้นคือบุญที่สำคัญที่สุด
ก็เหมือนผมอย่างที่เคยเข้ามานั่งสมาธิทำให้จิตใจเนาะ แผ่บุญผลกุศลให้แม่นาคี มีอยู่วันหนึ่งผมก็นั่งสมาธิเข้าไปกะว่านั่งห้านาที พอเลิกนั่งสมาธิจบครบ มาดูเวลาผมใช้เวลาไปสี่สิบห้านาที ภายในตอนที่ช่วงเวลานั่งสมาธิมีความรู้สึก ได้ยิน เหมือนอะไรมาถูกับพื้นไปเนิบๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ยินเสียงครับ มันมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้น ทั้งทั้งที่ว่าครั้งแรกผมยังไม่รู้ว่ามีอยู่ด้านนั้น มีอยู่ที่ในนั้น
ครับ
ผมก็ ตั้งแต่นั้นมาพอผมมีความรู้สึกนี้ก็ มาสื่อสัมผัสว่าใช่เขา
อ๋อเราก็ระลึกถึงแต่ด้วยจิตที่เป็นสมาธิ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
เขาบอกให้มา บ่อยๆครับ
เอาล่ะ เป็นความรู้สึกที่ที่สื่อมาถึง
สื่อมาถึงครับ
ถึงพ่อ
เป็นความรู้สึกมาถึง
ซึ่งใครที่ที่อยากจะมาสัมผัสด้วยตัวเอง ผมว่าที่เนี่ย พิเศษมาก เพราะทุกคนที่มาที่นี่นะครับสำรวมมากเลยนะ คนเยอะแค่ไหนเมื่อสักครู่นี้ตอนเข้ามาคนเยอะมาก หลายสิบก็ยังเงียบจนเราไม่กล้าพูดเสียงดัง